สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ แอดจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้ว ต้องคิดเหมือนแอดเลยใช่ไหมคะว่า น้องต้นข้าวกลับไปออกทีวีอีกครั้ง ในรายการดวลเพลงชิงทุน ซึ่งแอดเดาว่าน้องน่าจะกลับไป ในฐานะศิลปินเต็มตัวแล้วนะคะ และภาพของศิลปินทั้ง 4 คนนี้ ต่างก็เป็นแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุน เหมือนกันทุกคนเลยนะคะ เริ่มจากนายดวลเพลงชิงทุน ได้แชมป์ 26 สมัย และต่อมาขิมดวลเพลงชิงทุน ได้แชมป์ 51 สมัย และก็ต่อมามิวสิกดวลเพลงชิงทุน แชมป์ 22 สมัย และก็น้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน น้องเล็กสุดนะคะ ได้แชมป์ 68 สมัย และการกลับมาบนเวทีดวลเพลงชิงทุนในครั้งนี้นะคะ แอดว่าทั้ง 4 คน ทั้ง 4 ศิลปิน จะต้องมีโปรเจกต์ใหญ่กับทางรายการดวลเพลงชิงทุน และก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่กับทาง GMM Grammy ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ รอติดตามและก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ๆ คุณผู้ชมทุกท่าน สามารถไปให้กำลังใจกับทั้ง 4 คนได้ที่ มหกรรมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่แห่งปี จากรายการประกวดร้องเพลง เรตติ้งอันดับหนึ่งดวลเพลงชิงทุน สู่งานที่รวมพลคนรักลูกทุ่ง พร้อมเสิร์ฟความสุข และก็ความสนุกแบบจัดเต็ม กับดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ และก็พบกับศิลปินทั้ง 4 คน ได้ที่งานคอนเสิร์ตได้เลยนะคะ และถ้าอยากจะถ่ายรูปก็มาเจอกันได้ที่บูธดวลเพลงชิงทุน ครบรอบ 7 ปี ทางรายการจะมีเสื้อจำหน่ายที่บูธด้วยนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อกันเยอะๆนะคะ และตารางเวลาที่ศิลปินแสดงก็จะมีดังนี้ ในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ณ ตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมา เวลา 18:40 นาทีจนถึง 19:10 นาทีพบกับโชว์จากศิลปินช่องวัน 31 ออลลี่ตติยา และก็อิสอิสรพงษ์เวลา 19:25 นาทีจนถึง 20:15 นาทีพบกับโชว์จากศิลปิน ไผ่พงศธร และก็เวลา 20:50 นาทีจนถึง 22 นาฬิกาตรงนะคะ พบกับโชว์จากศิลปิน นัทมลิสา ขิมพิชาพร นนชานนท์และก็น้องต้นข้าวสุปรียา อย่าลืมไปให้กำลังใจกับศิลปินที่ท่านรักกันเยอะๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ